โอเค หลังจากเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วผ่าเครื่องก็ถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าผ่าเครื่องประกอบเช็ควาล์ว ใส่คาร์บูเรเตอร์ ก็ทุกอย่างพร้อมแต่ตอนนี้มันจะติดหรือไม่ติดเราก็มาลองดูนะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเราก็ทำการแยกน้ำมันก่อน อ่า อ่าน้ำมันมาแล้วเนี่ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้วนะ อ่าวิ่งแล้วทำการแยกน้ำมัน แล้วก่อนที่จะติดเครื่องเวลาเครื่องเย็นเราทำการยกโช้คยกให้สุดนะยกให้สุดให้เพิ่มให้มันปิดรูตรงเนี้ย ให้มันปิดรูเลยนะแล้วแล้วก่อนที่เราสตาร์ทเราทำการเร่ง เร่งให้สุดเลยนะ บีบไว้คาไว้เลยแล้วเราก็ดึงดูว่ามันจะติดไหมอ่ะเรามาดึงดูนะครับ อ้าวดึงดู อ่าพอมันทำท่าติด เราก็เอาโช้คลงนะครับ แต่มือเรายังบีบเร่งไว้อยู่นะห้ามปล่อยนะ เพราะว่าน้ำมันมันเข้าแล้วมันรออากาศหรือว่ารอลมนะพูดง่ายๆแบบชาวบ้านมันรอลมนะครับลมมันจะเข้าทางนี้นะครับเพราะเราเปิดแล้วนะ ตอนนี้ลมเข้าแล้วดึงดูติดไม่ติดเดี๋ยวดู
ติดแน่นอน
หลังจากทำการติดแล้วเราก็มีการปรับจูนนะครับตอนนี้เครื่องมันบอกเราว่าน้ำมันมันลงมากเกินไปมันมีการสะดุดแล้ว กระพือนะครับสะดุดแล้วกระพืออ่าลองให้ฟังว่ามันสะดุดแล้วกระพือเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนที่เราจะจูนเราจะให้ฟังเสียงก่อนว่ามันสะดุดแล้วมันกระพือกระพือคือน้ำมันมันลงมากเกินไปนะลองดูครับ อ่า หลังจากนั้นเรามาทำการจูนดูนะครับว่ามันจะหายไหมเสียงมันจะใสขึ้นไหม เพราะตอนนี้ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยหลังจากเครื่องเสร็จเราก็ทำการประกอบคาบูแล้วก็มาทำการจูนดูนะครับนี่ครับ ที่รถจักรยานนะครับมาทำการจูนให้มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้แล้วก็จูนเข้าไปนะครับ ว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไหมลองดูนะครับ โอเค <coughs> ตอนนี้เสียงเปลี่ยนแล้ว ความร้อนขึ้นไม่ต้องไปตกใจนะครับมันเกิดจากน้ำมันที่เราล้างนะครับอ่ามันจะมีความร้อนขึ้น หลังจากนั้นเราทำการจูนให้มันใช้ได้ก่อนที่เราจะส่งงานเหมือนกับทุก ทุกเครื่อง เคยถ่ายดูนะครับมาลองดู เราจูนจนกว่าจะใช้ได้นะครับ จูนครับ จูนไปนะครับ จุดเนี่ยจูนตรงเนี้ย ถ้าเครื่องมันยอมรับว่ามันพอแล้วมันอิ่มกับการกินน้ำมันแล้ว หรือว่ามันกินเกินไปมันก็จะบอกเรา เราค่อยๆหมุนนิดๆอย่างเนี้ยหมุนทีละนิดนะแล้วดึงดูนะดึงดูนะ ดึงดู โอเคครับ นิ่งครับเห็นไหม ถ้าเครื่องเขาบอกว่าเขาโอเคเขาเอาน้ำมันเท่านี้แหละเขาก็จะนิ่งนะครับเขาจะไม่สั่นและจะไม่ดื้อ นะครับ และเราเอ่อทำการอะไรนะอินเอ่อ warm เครื่อง หรือว่า in อะไรนะเดี๋ยวคิดก่อน เอา warm เครื่องแล้วกันนะให้น้ำมันมาเดิน
Run run-in เหรอครับ
run-in นะโอเค run-in นะ การจูนตัวนี้ เราก็จูนหาเสียงที่มัน เขาเขาตกลงอ่ะเขาบอกตกลงเขาชอบแบบเนี้ยเขาชอบแนวเนี้ย เขาชอบน้ำมันขนาดเนี้ยเราจูนหมุนหาแล้วก็ฟังเสียงนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าเขานิ่งได้เราก็ยกขึ้นทันที อ่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวเนี่ยเนี่ยเหลี่ยมอย่างเงี้ยเข้ากันเนี่ย ถ้าเขาบอกโอเคแล้วเขาเขาต้องการน้ำมันประมาณนี้แล้วเรามาลองเร่งดูนะครับ ตอนนี้เราก็ต้อง run-in เพราะเราผ่าเครื่องใหม่ครับ ไม่สามารถซัดได้ ก็คือไม่สามารถอัดได้ แต่เราสามารถเร่งได้เพราะเราเป็นช่างเราฟังเสียงได้ แต่ถ้าเจ้าของ